บเรานะจะพาไปดูพิธีกรรมที่เขาว่ากันว่าแปลกแปลกแปลกจริงๆแปลกขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ อืม
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของพิธีกรรมที่เชื่อว่าหลายคนที่ได้ดูต้องบอกว่าแปลกแน่นอนพิธีกรรมที่พูดถึงมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ พาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมโบราณของชาวล้านนาพิธีกรรมนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าสามารถใช้สื่อสารกับผีได้ น่ากลัวมากเลยล่ะครับคุณผู้ชมดูเหมือนคุณยายเขาพูดหรือถามอะไรสักอย่างแล้วเชื่อก็แกว่งเองแม่จากการสอบถามคุณยายท่านนี้เนี่ยเป็นหมอด้านไสยศาสตร์ประจำหมู่บ้านและท่านกำลังทำพิธีแกว่งข้าวถามผีพิธีนี้เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งล้านนาเป็นพิธีกรรมความเชื่อของคนภาคเหนือที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันพิธีนี้เนี่ยครับจะทำคล้ายๆกับพิธีผีหม้อนึ่งซึ่งทำเพื่อใช้ถามผีปู่คำย่าคำซึ่งเป็นผีที่ดีโดยจะถามในเรื่องของอาการเจ็บป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุหรือสิ่งของสำคัญที่หายไปส่วนคำตอบที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับปั้นข้าวก้อนกลมๆโดยมีผีปู่คำย่าคำเป็นผู้ให้คำตอบถ้ามีเป็นหรือจะได้มาปั้นข้าวก็จะแกว่งแต่ถ้าไม่ได้ไม่รู้ปั้นข้าวก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ถือเป็นพิธีกรรมด้านไสยศาสตร์เป็นความเชื่อที่ไม่ควรลบหลู่นะครับ ไปดูความเชื่อเกี่ยวกับเกลือกันบ้างโดยเชื่อว่าเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายออกไปจากบ้านได้ และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับเสริมความโชคดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านวิธีการนี้คือนำเกลือใส่ลงไปในถ้วยขนาดเล็กหรือกระป๋องเปล่าๆที่เตรียมเอาไว้โดยไม่ต้องผสมกับอะไรพอตักเกลือใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้นำไปวางไว้หน้าประตูหรือจะเป็นประตูทางเข้าบ้านก็ได้หากเป็นหอพักให้วางไว้แบบในคลิปได้เลยล่ะครับ และที่เลือกเป็นประตูหน้าบ้านก็เพราะสิ่งชั่วร้ายจะเข้ามาทางประตูหน้าบ้านนั่นเองครับส่วนอีกที่หนึ่งก็คือหน้าประตูห้องนอนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าทุกคนจะหลับสนิทไม่ค่อยมีสติในการควบคุมตัวเองจึงต้องนำไปวางไว้ตรงนั้นเพียงเท่านี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาตัวเราสิ่งชั่วร้ายก็จะจางหายไป นอกจากนี้คนจีนยังถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอ้เป็นแบบนี้เองแต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมพิธีกรรมความเชื่อมันมีหลากหลายรูปแบบจริงๆนะแต่